มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา <laughs> ขอสักหน่อยนะช่วงนี้กำลังฮิตนะครับแม่เห็นท่าเต้นนี่เอามาใส่เพลงสักนิดนึงนะครับ เป็นท่าใหม่นะครับมาเปิดคลิปกันด้วยท่าแพงด้วยนะครับก็ท่านี้กับชุดอันเนี้ยมันมาจากตู้สุ่มแปดทีนะคือผมมาสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แปดทีการันตีกินเกลือก็คงไม่ต้องดูตอนสุ่มนะครับเพราะว่ามันล้างตู้เหมือนเดิมเฉพาะสองชิ้นนี้นะถ้าเต้นกับชุดเนี่ยโดนไป สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เพชรหรือประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับจริงๆแล้วตั้งใจจะพามาดู skin ปืนใหม่ในตู้สุ่ม EVO นะครับรอบนี้เป็นคิวของปืนกรอซ่านะเป็นกอซ่าขบวนการพลังสี่ธาตุนะครับเห็น จี เอ็ม เขาบอกว่าไอ้สี่ธาตุเนี้ยมันเป็นอาวุธประจำตัวของแก๊งสี่คนที่โชว์อยู่หน้าก่อนที่เราจะโหลดเข้าเกมด้วยนะครับอ่าแต่ผมไม่รู้ว่า skin ธาตุไหนเป็นของตัวละครไหนนะครับเอาเป็นว่ามาดูพร้อมกันเลยละกันก็ขอเชิญพับกบพบกับ skin ใหม่ EVO กรอซ่าพลังสี่ธาตุ มาเริ่มกันที่ skin แรกครับเป็นกรอซ่าธาตุสายฟ้า skin ที่แพงที่สุดในซีรีส์นี้นะครับสังเกตบนตัวปืนนี่เอฟเฟกต์สายฟ้ามาแบบจัดเต็มเลยนะดูเด่นเลยนะครับแต่ว่าเวลาถือปุ๊บเนี่ย แสงเอฟเฟกต์เนี่ยมันดู drop ลงนะไม่ค่อยเด่นเท่ากับตอนดูที่ตัวปืนอย่างเดียวนะครับซึ่ง skin นี้ก็มาพร้อมค่าความสามารถบวก damage สองบวกเจาะเกราะหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับก็เป็นสายยิงแรงแล้วก็บวกเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะมาต่อกันที่อันที่สองเป็นกอซ่าวายุหรือว่าธาตุลมนั่นเองครับก็เป็น skin ที่แพงลำดับที่สองนะฮะความสวยก็เลยจะลดน้อยลงมาหน่อยนึงตรงหัวปืนนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สีม่วงผสมเขียวนะครับซึ่งก็มาพร้อมค่าสถานะบวกลั่นหนึ่งบวกระยะสองลบ reload หนึ่งนะครับอ่าเป็น skin เดียวในซีรีส์นี้ที่มีบวกลั่นแต่ว่าบวกแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะฮะส่วนเวลาถือเนี่ยก็ประมาณนี้เวลาถือที่เอฟเฟกต์ก็น้อยลงเหมือนกับอันแรกเลยนะครับมาต่อกันที่อันที่สามครับเป็น skin กรอซ่าธาตุไฟนั่นเอง skin นี้ก็จะมีเอฟเฟกต์แสงสี ม่วงๆตรงบริเวณด้านบนปืนนะครับ มาพร้อมค่าสถานะบวกแม่นหนึ่งเจาะเกราะสองลบแม็กหนึ่งอ่าอันนี้เป็นสายเจาะเกราะโดยเฉพาะเลยนะฮะ เวลาถือปืนเนี่ยก็ประมาณนี้ ความสวยพอๆกับอันที่สองนะครับ ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ และอันสุดท้ายเป็น skin กรอซ่าพลังอัญมณีลึกลับนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่เกี่ยวกับธาตุเลยนะ บนตัวปืนนี่เอฟเฟกต์ก็จะน้อยที่สุดเลยนะครับ บวกระยะหนึ่งบวกแม่นยำสองลบ reload หนึ่งอันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ยิงใครไม่ค่อยโดน เพราะว่าบวกแม่นยำถึงสองด้วยกันนะครับ ซึ่งในบรรดากอซ่าสี่ธาตุเนี้ย อันที่ผมสนใจที่สุดก็จะเป็นธาตุสายฟ้า อันที่แพงที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมตั้งใจจะสุ่มอันลั่นหนึ่งนะ แต่ถ้าจะเล่นสายลั่นเนี่ยกลับไปเล่นลั่นสอง skin เก่าจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอลองเป็น skin ที่บวก damage สองเจาะเกราะหนึ่งธาตุสายฟ้าละกัน ใช้พิมพ์สามหินเจ็ด แต่วันนี้ผมมีหินแปดแล้ว เพราะฉะนั้นต้องสุ่มหาพิมพ์เขียวสามอันนะครับ ในส่วนของการสุ่มหาพิมพ์เขียวเนี่ยผมขออนุญาตพูดสรุปให้เลยละกันนะครับ เพราะว่าผมใช้เวลาสุ่มกับเจ้าตู้นี้ไปนานมาก ในการสุ่มหาพิมพ์เขียวสามอันเนี่ยผมต้องใช้เพชรถึง แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ เพชร หรือคิดเป็นเงินจริงเนี่ยประมาณ สองพันสามร้อย บาทเลยนะครับ เรียกได้ว่าเกลือใช้ได้เลยนะฮะ ตู้กอซ่า EVO เพราะฉะนั้นใครที่จะสุ่มเจ้าตู้นี้ ผมเตือนว่าให้คิดดีๆก่อนที่จะทำการลงมือสุ่มนะครับ ซึ่ง skin นี้ถ้าถามว่าคุ้มกับเงินที่สุ่มไปไหมนะเหรอ ส่วนตัวผมตอบได้เลยว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่ามีแค่เอฟเฟกต์บนตัวปืนกับรูปทรงที่เปลี่ยนไป แต่ว่าค่าสถานะเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเลยนะฮะ เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเล่นลั่นน่ะ กลับไปเล่นลั่นสองอันเก่า ยังยิงได้ดีกว่าอีกนะครับ หรือถ้าอยากจะใช้เจาะเกราะอันเก่าเจาะเกราะสองก็มีให้ใช้เหมือนกันนะฮะ เอาเป็นว่า skin นี้ก็น่าจะได้แค่ความสวยแปลกตาแล้วก็ความแรงสองที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปลองดูในเกมกันดีกว่าว่าใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ก็สำหรับปืนกอซ่าใน patch ล่าสุดเนี่ยผมรู้สึกว่า จี เอ็ม เขาปรับใหม่แล้วนะครับ คือมันจะไม่มี drop ในตาล่าสังหารแล้วนะ เพราะเล่นมาทั้งวันแล้วไม่เจอเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากเล่นกอซ่าเดี๋ยวนี้ต้องไปเก็บจากใน AirDrop เท่านั้น เพราะฉะนั้นเกมนี้หาปืนยากแน่นอนนะฮะ จังหวะนี้ลงมาปุ๊บ หยิบปืนยิงปั๊บก่อนเลยล่วงมาหนึ่งก่อน ผู้ใดก็ไม่รู้ รีบซัดก่อนเลย อะจึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย อะจึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาไงพ่อหนุ่มเสื้อเทคโน แต่งตัวตึงด้วยนะเราอะ ชุดตึงสมัยประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว เมื่อก่อนเห็นคนใส่ชุดนี้ผมวิ่งหนีอะ เฮ้ย ข้างล่าง เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน อันน่า ไอวอลไวด้วยนะ สเต็ปกระโดดตั้งไอวอลเคยเห็นป่ะ เป็นสเต็ปใหม่นะ เพิ่งฮิตได้สองวัน คนลงวงฟ้าส่วนใหญ่นี่ไม่เน้นเอาชีวิตรอดนะ ส่วนใหญ่จะเน้นวิ่งบวกกันให้แตกไปข้างหนึ่ง เฮ้ย มาดี จะนั่งตั้งไอวอลเราอ่ะ อันนี้ยังไม่ทันได้ตั้งนะ นั่งได้อย่างเดียว <laughs> อุ๊ย เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ แซด นี่มันของหายากนะเนี่ย แพทนี้หาใช้ยากนะครับ ใครเจอนี่รีบหยิบมาเล่นเลย เนี่ยขนาดลงวงฟ้ายังไม่เจอกอซ่าเลยนะ คุณผู้ชมคิดดู คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ แค่มาเป็นตี้แล้วเราก็ยิงคนละคิวอะแล้วก็เปิดตาล่า ส่วนใหญ่ก็จะเจอแล้วได้เล่นแล้วนะ แต่ว่าแพทปัจจุบันนี้ต้นเกมนี้ไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะครับ ต้องรอเก็บ AirDrop กลางเกมอย่างเดียว บางทีกว่า AirDrop จะมาเนี่ย คนก็หมดแมปไปแล้วนะ รีวิวยากมาก เฮ้ย ผู้ใดขับรถหนีกันต่อหน้าต่อตา แบบนี้มันต้องตาม แว้นรถหรือจะสู้เครื่องดีด เครื่องดีด สามพัน แรงม้า รู้จักบอก มีขับหนีไปทางนู้นตามฮะ ขอซ้อนด้วยได้ไหม ขอซ้อนด้วยได้ไหม โอ้ เดี๋ยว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 โอ้โห ไอหมอนี่ มันใส่มิชามาแน่เลย แล้วเมื่อกี้ยิงอะไร เอ้า เดี๋ยว พี่ไข่ตุ๋นล่วงซะแล้ว โดนใครหลอยล่ะเนี่ย คนเมื่อกี้ก็เปล่า หรือว่าตัวใหม่ เริ่มงงแล้ว เดี๋ยวขอเช็คของแป๊บ คนนี้น่าจะขับรถมาเมื่อกี้นะ ใช่ไหม เพราะว่าเขามาไวมากเลย แล้วเขาไปจอดรถอยู่ไหนอะ เริ่มงงแล้ว ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ เวลาลงมาจากเครื่องดีดเนี่ยมันก็จะมึนๆแบบเนี้ย บางทีโดนดักยิงตายเลยนะ ดีดลงมาปุ๊บโดนพวกดักยิงตายตรงนั้นเลย เอาใหม่ ล่อนไปหาอีกนิด เมื่อกี้เขาน่าจะมาแถวนี้ นี่ไง ปะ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  โห ชัวร์เลยแบบนี้ มิชาเราอ่ะ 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 มิชาเหรอไปคุยกับคองซวงก่อน คนสุดท้ายของตี้ด้วยตัวนี้ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะฮะ ช่วงนี้ก็วิ่งเล่นไปก่อนนะครับ วิ่งเล่นรอ AirDrop กล่องแรกที่กำลังจะมา กว่ามันจะมานี่ก็เข้าช่วงกลางเกมแล้วแหละ แล้วก็ไม่รู้ว่ากล่องแรกเนี่ยจะมีกอซ่าด้วยหรือเปล่านะฮะ โอ้โห ใจเย็นวัยรุ่น โอ้โห เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแคมป์ป้อม แม่เล่นระเบิดซะด้วย ไอ้หมอนี่มันร้าย เดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวหนักใจ หัวล่วงไปดี วัยรุ่นหมวกสอง แคมป์ป้อมใหญ่เลยนะเราอ่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ พนุ่ม อีหยังวะพนุ่ม ชื่อเท่ดีนะเราอ่ะ พนุ่มหรือพนุ่ม แปลว่าอะไรอ่ะ หกคิวแล้วนะฮะ ตอนนี้เหลืออีก สิบเก้า คน และข้างหน้ามีแสง airdrop โผล่มาแล้วนะครับ กล่องที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย ลืมดูเครื่องบินเลย ไม่น่าจะใช่กล่องแรกนะ เพราะข้างหน้าผมนี่ก็สองกล่องแล้วนะครับ ไปครับ ขึ้นรถจี๊ปเลย เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเก็บ airdrop อุ้ยตรงนี้ก็มีกล่องนึงนี่นา แต่ว่ามีคนเก็บไปแล้ว ผมขอไปเปิดซิงกล่องใหม่ดีกว่า โอ้โห แล้วมันอยู่กลางแม่น้ำด้วย จังวันนี้ ขับรถลงน้ำเลย น่าจะมีให้ขับเรือนะ แต่ freefire มีแต่เรือพายคว่ำอยู่นะ ไม่มีเรือที่สามารถขับได้ โอ้ แล้วผมมาเก็บ airdrop กลาง red zone ด้วยนะเนี่ย จะรอดไหมวัยรุ่น ถ้าลงมากลางหัวนี่คือแตกเลยนะ โอ้โห ลงสกใกล้เลย เฉียดฉิว ขนลุกเลยจังหวะนี้ แต่ถ้าลงใกล้แบบเนี้ยคือไม่โดนแล้วแหละ อันนี้ผมรอดแล้ว เพราะถ้าโดนเนี่ยมันจะโดนตูมไปแล้วนะ กลางกะโหลกเลย แต่ลงเฉียดๆนี่คือรอดนะครับ ไหนดูสิ นี่ไงเจอแวว กอซ่าพญายม โอ้โห กว่าจะได้เล่น สงสัย จี เอ็ม กลัวว่ามันจะโกงเกินไปนะ เลยเอามาใส่ไว้ใน AirDrop อย่างเดียว และนี่ก็คือ skin ใหม่ กอซ่าสายฟ้าพญายม แม่เรียกสเต็มยศเลย กว่าจะได้เล่นล่อไปครึ่งเกม ดูเด็กคนเหลือ สิบสอง คน ส่วนนี้ก็ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ ปืนใหม่ ครบเซตเลย ไอชุดตัวผู้ชายอันเนี้ยไม่ซ่อนกระเป๋านะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นชุดผู้หญิงคราวที่แล้วอ่ะ มันซ่อนกระเป๋านะครับ เออ แปลกเหมือนกัน ซีรีส์เดียวกันแต่ว่าซ่อนกระเป๋าไม่เหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูท่าเต้นใหม่นะ อ่า ท่าที่มาพร้อมชุดนะฮะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนิดา <laughs> ท่าเต้นเข้ากับเพลงมาก ก็อย่างพิ้วเลยนะครับ ก็เป็นท่าเต้นระดับสีแดงนะ เวลาเรากดเต้นเนี่ย มันก็จะเต้นต่อเนื่องแบบนี้ แล้วก็คนที่อยู่ข้างๆก็สามารถกดจอยเข้ามาเต้นด้วยกันได้นะครับ กำลังเข้ากับเหตุการณ์ช่วงนี้เลยนะ ชุดโกโกวา เออ จี เอ็ม ทำไมไม่ทำชุดโกโกวาก็มาขายใน freefire เนี่ย รับรองขายดีแน่นอน ขายดีกว่าชุดพวกนี้อีกนะครับ โกโกวาคิมิซึนิดา ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางตามหาคนยิง ทันไหมเนี่ย เหลือ สิบสี่ คนทั้งแมป และข้างหน้าจังวันนี้ สลับสับยิง โอ้ย ไอวอลเหรอ ไอวอลมันต้องเจอดอก สลับสับยิง ล่วงไปดี แรงนะ ดอกสามเจ็ดสามแปดนะ ทำเป็นเล่นไปหอยแฉะ เป็นไง แฉะเลยไหมล่ะ <laughs> ชื่ออย่างว่าหอยแฉะ หมายถึงหอยที่อยู่ในน้ำใช่ไหมอ่า แบบว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนะกำลังแฉะๆเลย และข้างหน้า จังวันนี้สลับสับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สายแว้นเหรอเราอ่ะ ทันไหมเนี่ย รถพัง ทันไหมเนี่ย รถพัง เรียบร้อยพ่อหนุ่มเทคโน แล้วเมื่อกี้ ได้ยินแถวนี้อีกเสียงหนึ่งนะ น่าจะมีผู้ไม่หวังดีลอบยิงแน่นอน มาละจ้า อยู่ไหน อุ้ย นี่ไง อ่าพ่อหนุ่มหมวกหนึ่ง นี่แน่ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหมวกหนึ่ง หลอยใหญ่เลยนะพานุ่ม <laughs> เจออีกแล้ว นั้นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ที่อยู่บนป้อมเมื่อกี้ โผล่มาตรงนี้อีกรอบหนึ่งแปลว่าเพื่อนชุบเฮ้ย ลงมาดี ลงมาดี แม่ อุ้ย thank you ไอวอเต็มเลยกำลังวอน อยู่ในโรงรถ เข้าไปแอบเลยผู้สาว เอ้าเฮ้ย และตรงนู้น และตรงนู้นล่วงไปอีกหนึ่งโอ้ยอย่างชอบเลยระยะแบบนี้ แม่ติดต้นไม้ และผู้สาว ผู้สาวไปไหนจ้านายสมหญิง ดอกสามแปดนะคุณผู้ชมก็แรงอยู่นะครับ ค่าสถานะแรงสองเจาะหนึ่งและใครเคาะมาจากขอบวง เจาะหน่อยแจ็คกี้สวยเอ้าไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่แน่ อ้อมขวาเราอะโดนไปดีดอกสามเก้ามาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา <laughs> โอ้ยโอ้ย ใครมาหลอยตอนเต้นโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา ใครเขาหลอยนะวิ่งอยู่นู่นนะ โอ้สุดขอบแมปเหลือสองคนแล้วนี่นาคุณผู้ชม ยิงเพลินไปหน่อยคนมากระจุกอยู่แถวนี้หมดเลยไปนำหน่อยอู้แล้วดู airdrop ไป drop บนหลังคา <laughs> ใครก็จะขึ้นไปเก็บเกมนี้รู้สึกว่าจะ drop แต่ที่ดีๆนะเดี๋ยว drop ในน้ำเดี๋ยว drop บนหลังคาน่าให้ จี เอ็ม มาเก็บเองจริงๆไปไหนแล้วคนเมื่อกี้นี่ไงแวบๆนี่แน่ เจ็บหนักนะน่ะเจ็บแบบนี้มันต้องชาร์จแต่ว่าถ้าเข้าไปทางซ้ายเนี่ยผมอาจจะโดนลูกซองกระแทกหน้าได้ มันต้องอ้อมหน่อย จะเอ๋เอ้ย นี่แน่ล้มไปดี มาคนเดียวเหรอเราอ่ะ วัยรุ่นโกโกวา เพื่อนไปไหน เพื่อนเหลือคนสุดท้ายแล้วนะ สามหนึ่ง สามหนึ่งไม่ถือว่าลุม อยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าวงเริ่มเล็กแล้วนะครับ อู้นุ่น เห็นแล้ว วัยรุ่นโกโกวาอยู่บ้านหลังท้ายเลย ติดโมโคซะด้วย สามหนึ่งเขาไม่เรียกลุมนะ คนสุดท้ายนี่เดี๋ยวต้องปิดด้วยกอซ่าฉวยๆ เดี๋ยวจะโชว์วิชากอซ่าดึงหัวงามๆเลยตัวนี้ ว่าเล่น เอ็ม โฟร์ ซะด้วย เสียงปืนแบบนี้ เสียงที่คุ้นเคย ไปไหนแล้ว จ้าเอ๋ อันแน่ นั่งยิ้มอยู่ริมรั้ว ว่าไง นี่แน่ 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 เอ้า ไม่สู้แล้วเหรอ เอาเมื่อกี้ยังยิงกันอยู่เลย เอายืนนิ่งซะงั้น อีหยังวะ เล่นๆอยู่แล้วแม่เรียกหรือไง โอ้ จบกัน วัยรุ่นหมวกหนึ่ง โอ้ เต้นโชว์
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
วัยรุ่นหมวกหนึ่งยืนนิ่งเลย อีหยังวะ ยอมหรือไง อ่ะ เดี๋ยวส่งท้ายแล้วกันนะ ไปด้วยกอซ่าเนี่ยแหละ <laughs> พนุ่ม เจออีกแล้ว สามรอบแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ โอ้ สงสัยอาจจะอยากเป็นเป้าให้รีวิวปืน ยืนนิ่งเลย ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับสกินใหม่กอซ่า EVO สี่ ธาตุนะครับ หลังจากที่ลองเล่นดูแล้วเนี่ย ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปเลยนะครับ สองพัน กว่าบาท ไม่ได้รู้สึกโอเคเลยกับสกินนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะเล่นกอซ่าเนี่ยกลับไปเล่นสกินเก่าลั่นสอง อันนั้นคือดีที่สุดณปัจจุบันนี้แล้วนะครับ